ครับในส่วนของข้อมูลสมาชิกของสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขพิจิตรเราเนี่ยนะครับเราก็มีสมาชิกอยู่2ประเภท ประเภทแรกก็คือสมาชิกสามัญนะครับส่วนที่2ก็คือสมาชิกสมทบสิทธิประโยชน์ที่สมาชิกได้รับจากสหกรณ์เนี่ยเราก็มองประเด็นแรกก็คือเรื่องของการออมเงินเพราะสหกรณ์เราเป็นสหกรณ์ออมทรัพย์ การออมของสมาชิกก็จะผ่านใน2รูปแบบ รูปแบบแรกก็คือการถือหุ้นรายเดือน นะครับซึ่งเรากำหนดให้สมาชิกอย่างน้อยต้องถือหุ้นรายเดือนเนี่ย600 บาทต่อเดือนซึ่งในส่วนนี้ สมาชิกที่ถือหุ้นรายเดือนก็จะได้รับเงินปันผล เมื่อสิ้นปี บัญชีตอนนี้อยู่ที่อัตราอยู่ที่ 4.8% ข้อดีก็คือเงินส่วนนี้สมาชิกที่ได้รับไปก็จะได้รับการ ยกเว้นภาษีเงินได้ ส่วนที่2ก็คือการรูปแบบของการฝากเงินออมทรัพย์กับสหกรณ์ซึ่งตอนนี้ดอกเบี้ยก็อยู่ที่ 2.5% ในส่วนนี้ก็จะได้รับการยกเว้นการเสียภาษีเงินได้ประจำปีแล้วก็ได้รับ ดอกเบี้ยทุกเดือนด้วยครับ ในส่วนของส่วนที่2ที่เราดูแลสมาชิกก็คือสมาชิกที่มีภาระความจำเป็นที่จะต้องกู้เงินสหกรณ์ สหกรณ์ก็มีรูปแบบ ของเงินกู้เพื่อให้สมาชิกได้กู้ไปโดยมีอัตรา ดอกเบี้ยอยู่ที่ 6% แล้วก็ได้รับเงินเฉลี่ยคืนเมื่อสิ้นปี บัญชีทุกปีด้วยนะครับประมาณ 10% นะครับซึ่งรูปแบบของเงินกู้ก็มีหลายรูปแบบนะครับ กู้สามัญ กู้ฉุกเฉินกู้เพื่อคลายกังวล นอกจากนี้ยังมีเงินกู้พิเศษ เช่นการกู้ยืมเพื่อการศึกษาการกู้ยืมเพื่อบริโภครวมทั้งการกู้เงินเพื่อเป็นสวัสดิการอย่างเช่นการอุปสมบทการมงคลสมรสก็จะมีเงินกู้ให้หลายรูปแบบ ในปีที่ผ่านมาสหกรณ์ก็พยายามที่จะปรับปรุงนะครับเพื่อให้สมาชิกสามารถติดต่อเข้าถึงและก็ทราบข้อมูลของสมาชิกได้สะดวกและรวดเร็วมากขึ้นนะครับโดย ผ่านช่องทางต่างๆตั้งแต่มี Facebook ของ สหกรณ์มีเว็บไซต์ของสหกรณ์ซึ่งในเว็บไซต์เนี่ยก็ได้ใช้เป็นช่องทาง ที่สมาชิกสามารถเข้ามาตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคลได้โดยใช้ password username และ password ซึ่งในส่วนนี้จะตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดของสมาชิกตั้งแต่เงินกู้นะครับเงินฝากเงินทุนนะครับแล้วก็เงินที่จ่ายสวัสดิการต่างๆก็จะปรากฏในข้อมูลตรงส่วนตรงนี้หมดซึ่งก็จะเป็นความสะดวกที่สมาชิกสามารถเข้ามาดูข้อมูลได้ตลอดเวลา นะครับนอกจากนี้เทคโนโลยีไลน์ก็ถูกนำมาใช้ นะครับเดิมก็จะมีไลน์ของกลุ่มต่างๆของสมาชิกอยู่แล้วนะครับตอนนี้ทางสหกรณ์ก็ได้กำหนดเป็น LINE Official ของสหกรณ์ซึ่งเป็นช่องทางหลัก ที่สมาชิกใช้ติดต่อกับสหกรณ์ได้นะครับและสุดท้ายที่คิดว่า ได้จัดทำในปีที่ผ่านมาและเป็นประโยชน์กับสมาชิกในการที่ลดภาระความจำเป็นที่จะต้อง มาติดต่อกับสหกรณ์ลดการสัมผัสในช่วงโควิดเนี่ยนะครับก็คือเราได้เปิดช่องทางการฝากเงินและก็ถอนเงินผ่านระบบ e-banking ก็คือสมาชิกสามารถโอนเงินผ่านอัตโนมัติผ่าน e-banking มาที่สหกรณ์โดยไม่ต้องมาฝากหน้าเคาน์เตอร์ ในส่วนการถอนตอนนี้ก็สามารถทำได้เพียงแต่เราก็กำหนดในเบื้องต้นอยู่ที่1 บาท 10,000 บาทต่อครั้งนะครับอันนี้ก็ได้รับความสนใจแล้วก็ใช้บริการจากสมาชิกจำนวนมากครับผม
ตอนนี้ก็คือผมได้กู้สหกรณ์เพื่อนำไปลงทุนทำรีสอร์ทขนาดเล็กนะครับ คือเราบริหารเงินให้ได้บริหารชีวิตให้ได้แล้วก็จะมีประโยชน์กับตัวเองเพื่อนำเงินต้นมาคืนดอกเบี้ยก็จะลดลงแล้วตอนนี้ก็คือ1ผมก็เปลี่ยนสัญญาจากกู้สามัญเพื่อประกอบอาชีพมาเป็นกู้หุ้นตัวเองในดอกเบี้ยที่ถูกกว่าแถมยังได้รับดอกเบี้ยคืนอีกต่างหากนะครับแต่ถ้าเกิดเราไปกู้ธนาคารเราไม่ได้ดอกเบี้ยเลย เรามีแต่เสียอย่างเดียวนะครับแต่เรามีที่พึ่งของสหกรณ์เราเป็นแหล่ง แล้วก็กู้เพื่อเอาไปเป็นประโยชน์กับตัวเองให้มากที่สุด แล้วตอนนี้ก็คือ1เราได้ใช้หนี้เกือบหมด แล้วก็สามารถขยายกิจการเป็นห้องพักรายเดือนอีก1แห่งนะครับแล้วก็สามารถซื้อที่ซื้อทางอะไรได้อีกหลายๆอย่าง ถ้าเกิดเราสามารถครองตนครองตัวเองให้ได้ทุกอย่างก็จะไปได้ดีนะครับไม่ต้องเดือดร้อนกับใคร และครอบครัว สุดท้ายก็คือบ้านปลายชีวิตหนึ่งเรามีเงินเรือนหุ้นอยู่เท่าไหร่เพื่ออนาคตของลูกของเมียครอบครัวก็จะมีความสุขนะครับ
ก็เป็นสมาชิกตั้งแต่บรรจุข้าราชการ มาเรื่อยๆเลยนะคะยาวนานเป้าหมายก็คือต้องการฝากสตังค์นะคะฝากเงินออมเงินแล้วก็ หลังจากนั้นก็เป็น แหล่งเงินทุนเงินกู้นะคะ ก็เราสามารถใช้เป็นแหล่งเงินกู้ถ้าเราต้องการใช้เป็นเงินก้อนเนาะสนับสนุนชีวิตเราปกติแล้วเป็นพยาบาลนะคะแล้วก็ ทำเศรษฐกิจพอเพียง ในพื้นที่ของตัวเองด้วยพื้นที่ประมาณ40กว่าไร่นะคะก็ปลูกข้าวเป็นหลักแล้วก็ ปลูกเพิ่มในเรื่องของไม้ยืนต้นไม้เศรษฐกิจนะคะ ทีนี้เราพบว่า ป่า3อย่างประโยชน์4อย่างเนี่ยตามแนวทางในหลวง จะยั่งยืนเนาะพบความยั่งยืนเราก็เลยอยากจะทำสิ่งนี้เป็นเป้าหมายชีวิตเราแต่ ก็มีพื้นที่ข้างเคียงเขาขายพื้นที่นะคะ เราก็เลยอยากจะขยายพื้นที่ทำกิน ก็ได้รับการสนับสนุนเงินกู้จากสหกรณ์นะคะ ไปซื้อที่เพิ่มซึ่งเป็นที่ของญาติญาติกันนะคะ เป้าหมายของเราก็คือจะทำเรื่องป่า3อย่างประโยชน์4อย่างนี้แหละค่ะ ทีนี้ก็จะได้แหล่งทุนจากสหกรณ์เนี่ยซึ่งมันเป็นเงินก้อนใหญ่ เงินกู้ตรงส่วนนี้เอาไปทำแหล่งน้ำเนาะระบบของโซลาร์เซลล์ซึ่ง มันก็จะยั่งยืนเราใช้พลังงานทางเลือก เพื่อลดต้นทุนนะคะลดต้นทุน ก็ขอขอบคุณสหกรณ์ที่ ให้การสนับสนุนสมาชิก
ค่ะสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขพิจิตรจำกัดนะคะ ตั้งอยู่ในบริเวณสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิจิตรเลขที่ 27/4 ถนนคลองกระเชนตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะคะ จดทะเบียนตามพระราชบัญญัติสหกรณ์พ.ศ. 2542 ประเภทสหกรณ์ออมทรัพย์เมื่อวันที่ 26 ธันวาคม พ.ศ. 2520 นะคะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือส่งเสริมเศรษฐกิจและสังคมของสมาชิกให้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และก็ช่วยเหลือตนเองนะคะ ตามหลักการของสหกรณ์นะคะ มีสมาชิกแรกตั้ง 212 คนนะคะ มีทุนเรือนหุ้น 24,780 บาทนะคะดำเนินกิจการมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ 44 ปีเต็มแล้วค่ะ บริหารงานโดยนายแพทย์วิริยะเอี้ยวประเสริฐเป็นประธานกรรมการนะคะ มีคณะกรรมการ 15 คน มีฝ่ายจัดการด้วยกันทั้งหมด 10 คนนะคะ ค่ะสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขพิจิตรจำกัดเรานะคะ ผ่านเกณฑ์มาตรฐานของกรมส่งเสริมสหกรณ์นะคะ ทุกปีนะคะ อยู่ในระดับดีเลิศเกรด A ทุกปีนะคะกรมส่งเสริมสหกรณ์นะคะ มอบเกียรติบัตรให้สหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขพิจิตรจำกัดของเรานะคะ ได้รางวัล ชนะเลิศระดับเขตนะคะ ในการส่งผลงานการขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ในกลุ่มของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรในปี 2562 นะคะสหกรณ์เราได้รางวัลชนะเลิศระดับเขตนะคะค่ะ สืบเนื่องมาจากสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขพิจิตรเรานะคะ ได้น้อมเอาหลักการเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ มาประยุกต์ใช้ในระบบสหกรณ์ออมทรัพย์นะคะ โดยเปิดโครงการเงินกู้ให้กับสมาชิกที่มีทุนน้อยนะคะ กู้เงินเพื่อไปลงทุนประกอบอาชีพเสริมนะคะสหกรณ์สนับสนุนให้สมาชิกมีรายได้เพิ่มขึ้นจากงานประจำนะคะ โดยใช้เวลาว่างหลังจากเลิกงานประจำแล้วนะคะ ส่งเสริมให้สมาชิกมีสภาพ ความเข้มแข็งทางการเงินสูงขึ้นนะคะ แล้วก็ในปี 2563 เนี่ยนะคะสหกรณ์เรายังได้รับ ป้ายสหกรณ์มาตรฐานจากชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ ติดไว้ที่หน้าสหกรณ์เรานะคะ เพื่อเชิดชูเกียรติให้กับสหกรณ์นะคะ และในปี 2563 ถึง 2564 สหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขพิจิตรเราก็ยังได้รับเกียรติบัตรจากสำนักงานสหกรณ์จังหวัดพิจิตรนะคะ ให้เป็นสหกรณ์ออมทรัพย์ดีเด่นระดับจังหวัดนะคะ
สำนักงานสหกรณ์จังหวัดพิจิตรทำหน้าที่ในการส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานของสหกรณ์ให้มีความเข้มแข็ง ให้มีมาตรฐาน ทั้งในด้านการบริการสมาชิก การดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ การจัดการองค์กร ตลอดจนการบริหารงาน โดยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดพิจิตรได้ส่งเสริมและสนับสนุน ให้สหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขพิจิตรจำกัด ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการต่างๆของสหกรณ์ เช่น การส่งเสริมสหกรณ์สู่ดีเด่นแห่งชาติ การประยุกต์ใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในสหกรณ์เป็นต้นค่ะ